ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในการ Top Po Channel อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Resident Evil 4 นะครับผมวันนี้ก็จะมาให้ทุกคนได้ดูภาพ HD อันนี้คือผมปรับ 4K นะ ปรับภาพ 4K แล้วก็ frame rate เนี่ยประมาณ 45-50 ไม่ได้ถึง 60 นะครับผมก็จะมาลองดูนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าจากผมนี่แหละ ผมลองวิธีการตั้งค่าใหม่ดูนะครับวันนี้ก็เป็นการตั้งค่าใหม่อีกแล้วนะก็ตั้งค่ารอบนี้ก็จะได้ผลมาเล็กน้อยนะครับผมภาพสวยขึ้น เล่นลื่นขึ้น เนี่ยครับผมเวลาเก็บเงินเงินก็จะหมุนแบบ smooth ขึ้นเห็นปะ โอเคก็ลองดูครับมันลื่นขึ้นจริงๆนะทุกคนลองดูเวลาผมเดินนะ แต่ cutscene นี้ผมจะไม่ดูแม่งกากเหมือนเดิม และนี่คือความรู้สึกแบบว่ามันจะลื่นขึ้นเล็กน้อยเอาไม่มีอะไรปะกับ นี่ครับเวลากระโดดอะไรก็จะ smooth นิดนึงนะครับ ก็จะทำรู้สึกว่าเล่นลื่นขึ้นนิดหน่อย cutscene กากไม่ดูโอเค ยิงหัวไปเป๊ะ เรียบร้อยตาย สตาร์ทเนี่ยมันก็ลื่นอยู่นะเอาความเป็นจริงมันก็ยังแบบรู้สึกแบบ เด้งถึง50 เฟรมได้ โอเคข้ามเลย โทรหาในแกนไม่โทรไป แต่ที่แน่ๆคือภาพผมสวยมากตอนนี้ผมเล่นภาพแบบสวยจัดอะ ส่วนการตั้งค่านั้นนะครับผมมันไม่ได้ตั้งค่าแค่ในเกมอย่างเดียวมันต้องตั้งค่ายัน โทรศัพท์เราด้วยนะครับผมซึ่งมัน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากนะครับผมถ้าจะสอนก็ จะสอนยากเย็นมากๆอะเพราะว่าผมตั้งค่าหลายอย่างมากเข้าไปทั้ง ในตั้งค่าในโทรศัพท์ตั้งค่าในแอปตั้งค่า ในคอมโอ้โหมันหลายอย่างจัดคือมันก็ไม่มีอะไรมากครับผมคือเราคิดแค่ว่าตั้งค่าในแอปเกมก็พอแล้วนะครับ อันนี้ผมทำเวอร์วางอลังการเองนะอย่าไปใส่ใจมากนะครับ เลเซอร์ก็ชัดขึ้นเห็นปะภาพมันจะสวยขึ้นมากเลยอันนี้ผมก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับแค่นี้เองนะ ก็อย่าตั้งค่าตามผมเลยดีกว่าเอาแค่ให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับในโทรศัพท์นะมันก็คล้ายๆ ในคอมนะครับผมแต่ frame rate อาจจะได้วิ่งไม่ได้เหมือนในคอมนะครับแต่ว่าวิ่งพอให้เราเล่นได้ก็ สุดยอดแล้วนะครับโอเคปะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็จะมาแค่นี้นะครับ <laughs> คือมาบอกวิธีการเปิดเวอร์ชันใหม่ในการเล่นของเกมนี้นะครับผม Resident Evil 4 เนี่ยเราตั้งค่าแบบไหนดีนะครับเราทำภาพสวยได้เท่าไหร่โอเค let's go เจอกันใหม่ครับ